เมื่อแสงไฟแห่งนวัตกรรมดวงแรกสว่างขึ้น โลกทั้งใบ เปลี่ยนไป เมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไป แสงไฟไม่ใช่แค่แสงส่องสว่าง แสงไฟ คือแสงแห่งจินตนาการ แสงไฟคือความคุ้มค่าและการลงทุน ณ บัดนาวคือช่วงเวลาของการเฉลิมฉลองนวัตกรรมใหม่ล่าสุด
เราต้องการนวัตกรรมใหม่
เพื่อตอบสนองเสียงเรียกร้องอิสระแห่งการดีไซน์ เพื่อแต่งแต้มจินตนาการที่ไม่รู้จบ แอล อี ดี สร้างกระแสช็อกคนทั้งโลก ตื่นตะลึงกับการเปลี่ยนแปลง อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน แอล อี ดี คือ Light Emitting Diode ที่สามารถเปล่งแสงออกมาได้เมื่อเราจ่ายกระแสไฟเข้าไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
แอล อี ดี ไม่ใช่แค่ให้แสงสว่างนะ แต่ให้แสงได้นับล้านเฉดสี
มองไปรอบๆตัวอะไรๆก็ล้วนตกแต่งไปด้วย แอล อี ดี เต็มไปหมดครับ ไม่ว่าจะตามถนนหนทางหรือตึกรามบ้านช่องทำให้สวยงามเสียจริงๆ ทั้งไทม์สแควร์ในนิวยอร์ก สถาปัตยกรรมในยุโรป ถนนชิบูย่าประเทศญี่ปุ่น สวนสนุกดิสนีย์แลนด์ สะพานวงแหวนอุตสาหกรรม หรือสนามฟุตบอลทีมบุรีรัมย์ ไปที่ไหนๆ ใครก็ใช้แต่ แอล อี ดี แอล อี ดี แล้วก็ แอล อี ดี เมื่อ แอล อี ดี ยึดครองพื้นที่ส่องสว่างได้สำเร็จ Philips ผู้นำด้านแสงสว่างอันดับหนึ่งของโลก จึงเดินหน้าไม่หยุดยั้ง เพื่อพัฒนาและสร้างสรรค์เทคโนโลยี แอล อี ดี ให้ก้าวไกล สร้างความแตกต่าง จนเป็นที่ยอมรับจากผู้ใช้ทุกวงการ ด้วยการออกแบบและระบบต่างๆ ที่ใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอนทำให้หลอดไฟ แอล อี ดี ของ Philips ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เริ่มตั้งแต่เม็ด แอล อี ดี ที่ทำหน้าที่ในการเปล่งแสง ซึ่งได้คัดสรรคุณภาพเป็นอย่างดี ต่อด้วย driver หรือระบบการจ่ายพลังงาน ที่จะส่งพลังงานไปให้เม็ด แอล อี ดี ส่องแสงออกมา แต่การส่งพลังงานจะทำให้เกิดความร้อน จึงต้องมีส่วนระบายความร้อน เพื่อให้หลอดไฟ แอล อี ดี ของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น จะเห็นได้ว่าด้วยระบบต่างๆที่มีประสิทธิภาพทำให้หลอดไฟ แอล อี ดี ของ Philips มีประสิทธิภาพส่องสว่างมากกว่าหลอดไส้ถึง ห้า เท่า อายุการทำงานก็ยาวนานกว่าถึง ห้าสิบ เท่า เชียวนะคุณ Philips แอล อี ดี ใช้ได้นานกว่า ประหยัดค่าใช้จ่ายมากกว่า ค่าบำรุงรักษาน้อยกว่า คุ้มค่าที่สุดแล้วขอให้ทุกท่านเชื่อผม สวัสดีจ้า เขาบอกว่าชอบ Philips แอล อี ดี มีแบบให้เลือกเยอะมากนะจ๊ะ เบิร์ดชอบตรงที่มันไม่ใหญ่เกินน่ะแต่ว่าเล็กกระทัดรัดทำให้ซ่อนหลอดไฟได้อย่างแนบเนียน <laughs> ไร้ที่ตินะจ๊ะ Philips แอล อี ดี ให้แสงได้เจิดจ้า มีสีที่โดดเด่นเต็มร้อย ทุกรายละเอียดคมชัด ตอบสนองความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการได้ทุกรูปแบบจริงๆ ครับพี่น้อง Philips แอล อี ดี ให้แสงสวยงาม สีสันสมจริง ไม่มีผิดเพี้ยน ช่วยให้งานแฟชั่นโชว์ของ Chanel ออกมาเลิศมาก ทั้งเสื้อผ้าและนางแบบ ขอ confirm ว่าของเขาดีจริง อะไรจริง เอ่อ ตอนกลางคืนผมพานักกีฬาของผมไปวิ่งออกกำลังกายในสวนสาธารณะได้สบายมากเลยครับ เพราะเอ่อ Philips แอล อี ดี เนี่ยให้ความสว่างทั่วทั้งสวน <laughs> แอล อี ดี Philips แอล อี ดี มีประสิทธิภาพสูง แม้อยู่ในอุณหภูมิต่ำก็ยังสว่าง ย่อเจ้า เพื่อยืนยันประสิทธิภาพอันเหนือชั้นของ Philips แอล อี ดี ให้หายสงสัย เราจึงขอให้ทีมงาน Philips Man ทำการทดลอง เพื่อพิสูจน์คุณสมบัติอันโดดเด่นของ Philips แอล อี ดี ให้ท่านได้ชมณบัดนี้
การทดลองที่หนึ่ง ความถูกต้องของสีและการทำงานในอุณหภูมิต่ำ การทดลองที่สอง อุณหภูมิและการระบายความร้อนของ แอล อี ดี การทดลองที่สาม อายุการใช้งาน
Philips แอล อี ดี คือนวัตกรรมใหม่ที่ชาวโลกใฝ่ฝัน รังสรรค์แสงสีได้นับล้านเฉด ตอบสนองได้ทุกจินตนาการ ไม่สิ้นสุด Philips แอล อี ดี อีกขั้นของนวัตกรรมแสงสว่าง ที่มาพร้อมกับคุณสมบัติหลากหลาย พร้อมทุกการใช้งาน คุ้มค่าที่สุด เพื่อคุณ